ก็ขอนำผู้ชมทุกท่านมายังแม่น้ำป่าสักนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไลฟ์สไตล์สไตล์บ้านๆกัน วันนี้เราจะมาปักเบ็ดคันนะครับ นี่ครับ เราจะมาปักปลากระทิงกัน ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือแม่น้ำป่าสักนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ ก็เป็น โอกาสดีนะครับ ที่เราจะมาหาปลากระทิงกัน โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก่อนอื่นเราต้องขอบอกก่อนนะครับ ช่วงที่เราใส่ เราก็จะไม่ถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าเราต้องรีบใส่ เพราะว่าจังหวะน้ำขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานปลานี่ก็ มันจะกินไวมากนะครับ กินไวมากแล้วก็จะขาดง่ายด้วย เราก็เลยจะไม่ ถ่ายตอน ปักเบ็ดนะครับ เราก็จะพยายามถ่ายช่วง เวลาที่เรายามช่วงที่ปลาติดนะครับ เราก็จะหาจังหวะนั้นถ่ายให้ชมกัน คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ ก็จะขอสรุปเป็น คลิปสั้นๆนะครับ เพื่อให้มันกระชับ โอเคนะครับ ไปลุยกันเลย ครับมาลุ้นกัน จากที่เรา ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมายามกัน ครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ นี่ ใส่ งามๆเลยครับ ครับ ปลากระทิงครับ กินลึกเลย โอ้ยลุก นี่ครับได้มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม กระทิงครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปประมาณสัก10 กว่าคัน แล้วเราก็ยามกันแค่2 รอบนะครับ ก็ได้ถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้างไม่ชมบ้างนะครับ นี่ครับผลงานของเราในวันนี้ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็พอได้ทำเมนู เย็นนี้ครับ1 เมนู โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปของเราก็ขอฝากช่องไลฟ์สไตล์สไตล์บ้านๆให้ท่านได้กดถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ